ครับ นายมาทำอะไรที่นี่อ่ะฮะ
มีนักเต้นคนหนึ่งช่วยโซนีหนีไป นี่คือเสื้อผ้าของยายนั่น ฉันคุยกับเธอแล้ว ยายนั่นบอกว่าหล่อนชื่อเการี ไหนมาดูรายละเอียดหน่อยสิ เการีเการีเการี ในนี้ไม่มีใครชื่อเการีเลย
พวกคุณสองคนกำลังหาคนที่ใส่ชุดนี้อยู่เหรอคะ
อืม
เธอมาที่นี่กับพี่ชายนะคะ และเธอก็เปลี่ยนเสื้อผ้าที่นี่ด้วย
เออ ชื่อเกาหลีหรือเปล่า
ฉันจำไม่ได้หรอกนะคะ แต่เธอเซ็นเอกสารจ่ายบิลก่อนที่จะไป อาจจะมีชื่อเธออยู่นะคะ
ไปเอามา ไม่ว่ามันคือใคร
อืม
ฉันจะฆ่าให้หมดเลย อนัญญา
เธอมาทำอะไรที่เนี่ย
ฉันมาหาห้องน้ำนะคือว่า พ่อคะ
มีอะไรเหรอ
โอ้ทำไมดูกลัวขนาดนั้นนะอัญญา ทุกอย่างโอเคดีนะ อ่า
คือ หนู คือว่าหนูรีบกลับมาจากโรงพยาบาลนะคะ
อ่า
ขอบคุณพระเจ้า ฉันตกใจหมดเลย
นี่อนัญญารู้จักรามราสันใช่ไหม และนี่ก็สูมานเมียของเขา
อืม
ขอให้โชคดีนะลูก
อ๋อขอให้อายุยืนนะ
อันนั้นก็เชคาลูกชายของเขา
หวัดดี
เราจะบอกพ่อยังไงดีนะว่าพี่มายังไปไหน ไม่ เราจะต้องรอให้แขกไปซะก่อน
ไปนำตัวมันมาสิ ไม่ว่ามันคือใคร ลากมันมาที่บ้านของเรา มันจะต้องชดใช้ในสิ่งที่ทำแบบนี้ ตาต่อตา ฟันต่อฟัน มันจะต้องอับอาย
ยายนั่นแอบเข้าบ้านเราแล้วพาโซนีหนีไป อนัญญานั่นแหละ ขับเร็วๆหน่อยอาดัส
อนัญญา เธอน่ะไม่เหมือนใครเลยนะ ถ้าเชคาเนี่ยยอมรับเธอ เราก็จะให้เธอแต่งงานกับเขา
<laughs> อืม ยินดีด้วยนะรมาคาร ถือว่าเราจะดำเนินการต่อกันแล้วกันนะ
ยินดีด้วยเหมือนกันนะ
<laughs> เราจะตัดสินใจว่าเราจะเจอกันอีกทีตอนไหน เราจะตรวจดวงของพวกเขาดูก่อน แล้วเราจะหาฤกษ์วันแต่งงาน
อืม
ไม่ต้องเช็คอะไรหรอก
อ่า
อนัญญาจะทำให้ครอบครัวเราเนี่ยโชคดีมากมายแน่นอน
ฮะ
ฉันมั่นใจแบบนั้นเลยล่ะนะ
<laughs>
พ่อคะ
มีอะไรอนัญญาจะกลัวไปทำไมเล่า
เออ คือพ่อคือพี่มายังอะ
มายังเป็นอะไร
เขา
เหรอ แล้วลูกๆบ้านถากูลมาที่นี่ทำไม
คือพ่อคะ พี่มายัง หนีไปกับลูกสาวของบ้านหลังนั้นค่ะ
ว่าไงนะ ฮะ
อืม
เฮ้ย
นี่ อืม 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 เฮ้ย อืม อืมฮะ อืม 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 เฮ้ย อืม
อนัญญา
อืม
เฮ้ย
พ่อคะ
โอ้ ปล่อยลูกสาวฉันเดี๋ยวนี้ ปล่อยลูกสาวฉันเดี๋ยวนี้ ปล่อยลูกสาวฉัน อนัญญา ลูกพ่อ
อืม
อนัญญา ปล่อยเดี๋ยวนี้นะ